จังหวัดอยุธยาวงจรปิดรถกระบะตัดหน้ารถจักรยานยนต์นักศึกษาช่างบาดเจ็บสาหัสขณะขี่ไปโรงเรียน กล้องวงจรปิดขณะเกิดเหตุเมื่อเวลา 11 นาฬิกา วันที่ 16 ตุลาคม 2565 เกิดอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งออกจากซอย ตัดหน้ารถจักรยานยนต์ของนักศึกษาช่าง ขณะขับขี่ไปโรงเรียนบริเวณถนนรอบเกาะเมืองตำบลประตูชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาส่งผลให้ผู้ขับขี่จักรยานยนต์ซึ่งเป็นนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคในพื้นที่ ได้รับบาดเจ็บสาหัส หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูเข้าช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน โดยพบผู้บาดเจ็บเป็นนักเรียนชาย อายุประมาณ 17-18 ปีนอนร้องขอความช่วยเหลืออยู่กลางถนนในสภาพแขน ขาและศีรษะมีบาดแผลหลายแห่งโดยเฉพาะบริเวณศีรษะแม้จะสวมหมวกกันน็อกแต่แรงกระแทกกับพื้นทำให้บาดเจ็บอย่างหนัก พลเมืองดีที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุให้การว่า ขณะเกิดเหตุเห็นรถกระบะขับออกมาจากซอยโดยไม่ชะลอ จึงพุ่งตัดหน้ารถจักรยานยนต์ที่วิ่งมาทางตรงอย่างกระทันหันทำให้รถจักรยานยนต์เบรกไม่ทันพุ่งชนเต็มแรงจนล้มลงเสียงดังสนั่น จากนั้นพลเมืองดีได้แจ้งเจ้าหน้าที่ฉุกเฉิน 1669 และรีบเข้าไปให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้น ผู้ขับรถกระบะเป็นชายชาวเมียนมา ซึ่งทำงานรับจ้างตัดหญ้าในพื้นที่ และไม่ได้หลบหนีหลังเกิดเหตุโดยอยู่รอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พระนครศรีอยุธยาที่เข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุทั้งนี้พนักงานสอบสวนระบุว่ารถกระบะขับออกจากซอยโดยไม่หยุดดูทาง ถือว่าผิดกฎจราจรเบื้องต้นจะมีการสอบสวนเพิ่มเติม รวมถึงตรวจสอบสถานะการทำงานและใบอนุญาตของแรงงานต่างด้าวรายนี้ รวมทั้งนายจ้างผู้ว่าจ้างด้วย ด้านนักศึกษาผู้บาดเจ็บขณะนี้อยู่ในความดูแลของแพทย์โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาอย่างใกล้ชิด ญาติและโรงเรียนได้รับการแจ้งให้ทราบแล้ว
อ๋อ แล้วมอเตอร์ไซค์นี่มาตรง
มาตรง
อ๋อ
ไป
แล้วกระบะนี่ออกมาจากไหนครับ อ๋อ ออกมาจากปากซอย แล้วมอเตอร์ไซค์อ่ะ
มอเตอร์ไซค์มาตรง
อ๋อ กระบะนี่เข้าไปทำอะไรอ่ะ
ตัดหญ้า
อ๋อ
ให้งัวทั้งควาย
ครับ แล้วคนขับรถกระบะไปไหนเนี่ย
นั่งร้านก๋วยเตี๋ยวที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยว
โอ้ชนกลางลำเลยอ่ะ โอ้ออกมาจากซอยพี่แล้วตอนนั้นน่ะรถชนดังสนั่นเลยป่ะ
ดังมากเลยครับ
อ๋อ ตอนนั้นพี่ทำอะไรอยู่
นั่งคุยกับพี่ชายอยู่
ครับ แล้วใครโทรไปแจ้ง
ผมเป็นคนโทรไปแจ้ง 1669
อ๋อ เจ็บกี่คนทั้งหมด
อะไรนะครับ
เจ็บกี่คนครับ
หนึ่งคนนะคนเดียว
เจ็บเยอะป่ะ
อาการสาหัสนะฮะ
แล้วพี่ก็ไปช่วย
ใช่ครับก็โทรช่วยแล้วก็โทรแจ้งทางวิไลเพราะว่ามีอาจารย์ที่รู้จักเขาเป็นหัวหน้า แผนกที่วิไลก็เลยดูชื่อน้องแล้วก็แจ้งอาจารย์ไปให้อาจารย์เขาไปแจ้งผู้ปกครอง
อ๋อ
ของน้องอะ
แล้วคนขับรถเนี่ยกระบะ เขามาขอเบอร์พี่เหรอขอ
เขาขอให้ผมช่วยโทรหาลูกพี่เขา
อืม
ก็ผมก็โทรไปแจ้งว่าลูกน้องขับรถ ตัดหน้า แล้วก็โดนมอเตอร์ไซค์ชน
อืม
บอกให้รีบมาเขาบอกได้ได้เดี๋ยวจะรีบมา
ครับแล้วคนขับนี่ไปไหนแล้ว
น่าจะหนีเห็นเขาบอกว่าขึ้นวินมอเตอร์ไซค์หนีไป
อืม
ก็ดูแล้วก็ไม่ใช่คนไทย
อืม